เมนูกุ้งผัดไข่เค็มทำตามคลิปนี้ได้ง่ายๆพร้อมวิธีทำซอสไข่เค็มแบบนัวๆไม่ว่าจะคลุกข้าวหรือราดข้าวอร่อยแน่นอน สำหรับไข่เค็มเนี่ยแจ็คจะใช้แต่ไข่แดงของไข่เค็มนะไข่เค็มก็แนะนำให้ใช้เป็นไข่เค็มแบบทานกับข้าวต้มแบบนี้ครับถ้าใช้ไข่แดงเค็มแบบทำไส้ขนมรสชาติออกมาจะไม่นัวแบบนี้อร่อยกว่าครับวันนี้แจ็คใช้ทั้งหมดห้าฟองนะให้เราควักเอาแต่ไข่แดงออกมาใช้ติดไข่ขาวได้นิดหน่อยไม่เป็นไร หรือถ้าใครชอบเค็มมากๆเนี่ยใส่ไข่ขาวเพิ่มไปได้หนึ่งฟองนะครับ พอได้แบบนี้แล้วใช้ส้อมนะครับบีบีบดบดได้เลย พอบี้เข้ากันแบบนี้แล้วปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรมครับสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครับสามช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพริกเผาครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ ทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ซอสออกมาจะสีสวยมากๆ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ผักที่เราต้องใช้ก็จะมีหอมหัวใหญ่ครับจะใช้หนึ่งหัว ต้นหอมครับนำมาหั่นเป็นท่อนสักหนึ่งกำมือ ขึ้นช่ายครับนำมาหั่นเป็นท่อน หนึ่งกำมือเหมือนกันครับ เพิ่มกลิ่นหอม พริกชี้ฟ้าแดงครับจะใช้สองเม็ด ทีนี้ตั้งกระทะน้ำมันครับจุดไฟได้เลย ใช้ไฟกลางๆก็พอนะ พอกระทะน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไปสองช้อนโต๊ะ เจียวกระเทียมให้หอมกันเลยนะ นะครับพอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมดีแล้วเนี่ยแจ็คจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกใสก่อนที่จะใส่ซอสครับ ก่อนที่จะใส่ซอสใส่กุ้งนะ ผัดให้สุกใสเลย ทำง่ายๆนะครับยิ่งเราทำซอสไว้ก่อนแล้วเนี่ย ดีงามมาก อ่ะแล้วเดี๋ยวแจ็คให้ดูสำหรับกุ้งที่แจ็คใช้ในวันนี้เป็นกุ้งขาวนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม ไม่ไว้หัวนะครับเอาหัวออกผ่าหลังดึงเส้นดำให้เรียบร้อยล้างทำความสะอาดด้วยครับ พอหอมหัวใหญ่เริ่มสุกใสเดี๋ยวแจ็คใส่ซอสลงไปนะครับ แจ็คใส่ซอสลงไปคลุกก่อน เพราะว่ากุ้งสุกง่ายครับ รอซอสร้อนเดี๋ยวแจ็คใส่กุ้งลงไป ใครจะใส่กุ้งลงไปผัดก่อนก็ได้นะ แต่แจ็คเอาแบบนี้ ให้ซอสร้อนๆขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็ใส่กุ้งลงไป ผัดในซอสครับ เร่งไฟขึ้นมาได้เลยนะครับ อย่างที่บอกใครจะผัดกุ้งก่อนก็ได้ ไม่ว่ากัน และตอนนี้กุ้งสุกแล้วนะครับ ใส่ผักลงไปได้เลย ผักที่เราหั่นรอไว้นะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยครับ หอมเลยทีนี้ นะครับพอโดนความร้อนทั่วแล้วก็ปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกุ้งผัดไข่เค็มควันขึ้นเลยนะครับโอ้โห จัดเสิร์ฟลงจาน หนึ่งจานใหญ่ๆครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวิธีทำง่ายๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ